หัวข้อครูไพบูลย์ทักแชทหนูรัตน์จีบ แต่ได้เจอแต่ลุคของกระต่าย เมื่อครูไพบูลย์ที่เป็นครูในโรงเรียนชุดหนึ่งทักแชทหนูรัตน์นักเรียนหญิงไปพบว่าหนูรัตน์ได้เล่นแต่งลุคสวยๆใหม่ที่เรียกว่า กระต่าย ที่ทำให้เธอดูน่ารักมากขึ้นเรียกใจไปจนต้องสอบถามเกี่ยวกับลุคนี้ ครูไพบูลย์อธิบายว่าเขาสังเกตเห็นลุคใหม่ของหนูรัตน์ที่มองเห็นในแชท และมีความประทับใจในความสวยงาม และความสดใสของเธอโดยเขาเล่าว่าเมื่อเห็นลุคนี้ใจเขาก็ได้ตกหลุมรักกับกระต่าย และต้องการทราบว่าเธอได้มาจากไหน และมีวันนัดกันได้หรือไม่ เมื่อได้คำตอบว่าลุคนี้มาจากการแต่ง เพื่อให้ดูน่ารักขึ้น และยังไม่มีวันนัดกันครูไพบูลย์ก็ตอบกลับด้วยคำขอบคุณที่ได้รู้จักกับกระต่าย และหวังว่าจะได้พบกันในวันหนึ่งเพื่อสนุก และเป็นกันเองต่อไป ข้อความนี้เป็นเรื่องสนุกๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของครูและนักเรียนแสดงถึงความเป็นมากันเอง และความสนุกในการสร้างสรรค์ลุคใหม่ๆ ที่ทำให้เราดูน่ารัก และเป็นตัวของเราเองได้เสมอ บทความนี้ย้ำความสำคัญของการเป็นตัวของตัวเอง และการสร้างความสุข ในชีวิตประจำวันผ่านการสร้างสรรค์ลุคที่น่ารัก และเป็นจุดเด่นของตนเอง